เรื่องใหญ่ในวงการสงฆ์ที่ไม่เคยมีใครกล้าเล่ามาก่อน เมื่อเจ้าคุณแย้มเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง ที่วันนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ เพราะเงินวัดหายไป แปดร้อย กว่าล้านบาท โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเว้ย คือมันไม่ใช่หายแบบธรรมดา แต่หายไปลงในเว็บบาคาร่า <laughs> แล้วก็ไม่ใช่เล่นคนเดียวด้วยนะครับ ยังมีสาวคนสนิทเข้ามาเกี่ยวข้อง ฮะ พระกับสาวเจ้าอาวาส ก็จะใครซะอีกล่ะ เขาคือนายหน้าเว็บพนัน ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หกสิบ ถึง หกสิบเอ็ด มีประชาชนร้องเรียนว่ามีพระรูปหนึ่ง ที่วัดไร่ขิงนี่แหละครับ มีพฤติกรรมน่าสงสัย แต่ตอนแรกเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นใคร มีเงินเข้าออกในบัญชีเยอะแบบผิดปกติ เอ้ย ถ้าเงินเข้าออกนี่มันต้องระดับเจ้าอาวาสนะ แต่เขาไม่กล้าที่จะบอก เพราะว่าใครพูดตอนนั้นนะ ตาย แล้วก็ยังมีพฤติกรรมแบบหรูหรา ใช้ของแบรนด์เนม กินดีอยู่ดี ที่สำคัญขับรถหรูซะด้วย ตำรวจก็เลย ถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วก็คงไม่มีใครเชื่อเอาวะ จะต้องไปเก็บหลักฐานแล้วก็เลยส่งตำรวจเนี่ยเข้าไปแฝงตัวอยู่นั้น อยู่ในนั้นนานถึง แปด เดือนเว้ย ไปทำอะไรมั่งวะ อาจจะเป็นลูกศิษย์วัด ไปกวาดลานวัด อะไรหลายๆอย่าง หรือว่าปลอมตัวเป็นกระโถน <laughs> จะได้อยู่ใกล้ๆ เวลาเขาคายหมาก หรือว่าบ้วนน้ำลาย <laughs> หลังจากนั้นก็เรียกว่าพบพฤติกรรมหลายๆอย่างที่น่าสงสัยก็เลยเก็บหลักฐานแอบไปค้นเอกสาร ก็เลยไปพบเส้นทางการเงิน เรียกว่าเชื่อมโยงไปหลายๆจุด จึงได้รู้ว่าเงินจากบัญชีวัดโอนเข้าไปสู่บัญชีส่วนตัวก่อน เจ้าคุณแยมทำอาชีพอะไรวะ มีเงินเข้าบัญชีส่วนตัวเยอะแยะมากมาย แล้วหลังจากนั้นเงินก็ถูกโอนไปสู่บัญชีของผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออรัญญวรรณ แล้วคุณอรัญญวรรณก็เติมเครดิตให้ไปในบัญชีของเจ้าคุณแยมในบัญชีของเว็บไซต์พนัน เล่นบาคาร่าโอนเงินเติมเครดิต พอเล่นเสียก็โอนเพิ่มวนกันอยู่แบบนี้แหละครับ ที่สำคัญมีหลักฐานเด็ดซะด้วย คือวิดีโอคอลแบบสยิวกิ้ว ระหว่างเจ้าคุณ เจ้าคุณแยมกับคุณอรัญญวรรณ และที่สำคัญในคลิปแม่ผู้หญิงกำลังอาบน้ำสู้ซ่าสู้ซ่า ไม่รู้นะว่าอาบน้ำเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าหรือเปล่า ซึ่งเจ้าคุณแยมก็คุยกันอย่างสนิทสนมในตอนนั้น แถมยังมีบอกเติมเครดิตให้ด้วยนะ จะไปเหลือหรือ อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือคุณอรัญญวรรณรู้จักกับเจ้าคุณแยม สมัยที่ตอนเรียน อ่ามัธยมอยู่ที่วัดไร่ขิง ไอ้ยา มีข่าวลือว่าเคยเป็นเด็กวัดมาก่อน โอ้เด็กวัดเป็นผู้หญิงนะ กุบกิบกุบกิบ เป็นเด็กวัดมาก่อน ก่อนที่จะเป็นประตูพาเจ้าคุณแยมไปสู่สวรรค์ได้ไม่ใช่ไปสู่ประตูบาคาร่า แบบนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงต้อยตั้งแต่เด็กๆ ยอดรวมเงินที่พบตอนนี้คือ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ไม่ใช่น้อยแม่ง เรียกว่ามันจะเป็นงบประมาณของอ่าหน่วยงานหนึ่งได้เลยนะเนี่ย เรียกว่าค้นกุฏิเนี่ยพบหลักฐานแล้วก็เอกสารเนี่ยกว่าสิบลัง ยังไม่นับพยานวัตถุอื่นๆอีกนะเว้ย อย่างเช่นสมุดบัญชีโทรศัพท์ แล้วก็คลิปวิดีโอเพิ่มเติมอีกหลายรายการ วัดไร่ขิงเนี่ยถือวัด ถือว่าเป็นวัดที่มีรายได้สูงมากๆ ใช่แล้วครับ ปีหนึ่งนี่นะ มีรายได้เนี่ยกว่าร้อยล้านบาท นี่แค่จากค่าเช่าแผงนะครับ แล้วก็ค่าเช่าตลาดอีกด้วย แถมยังมีค่าประมูลวัตถุมงคล ที่สำคัญไอ้เงินพวกนี้นะ มันไม่ได้เข้าไปอยู่ในระบบบัญชีของวัดสักเท่าไหร่ มันกลายเป็นเงินสดแล้วก็เอากองไว้ต่างหาก คือนี่ว่าจะหยิบจับจ่ายใช้สอยกันตามสบายกันเลยครับผม อันนี้คือเรื่องจริง จากคดีนะครับ ไม่ใช่ เล่าหนังเรื่องสาธุให้ฟัง แถมยังมีพระระดับมหาเนี่ยที่คอยเป็นคนไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ให้ กับเจ้าคุณอีกด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ไอ้คนเนี้ยแม่งหลบหนีไปก่อนแล้ว ซึ่งตำรวจก็กำลังติดตามไปจับกุมตัว และอีกประเด็นหนึ่งคือ พระ ที่เจ้าคุณแยมเนี่ยไปยืมเนี่ยเป็นพระวัดข้างเคียงหรือว่าพระผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมทนายไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ไปยืมกันน่ะไม่ใช่น้อยๆนะ หลักสิบล้านยี่สิบล้าน แล้วพวกพระอย่างพวกท่านเนี่ยเอาเงินมาจากไหน วัดหนึ่งอ่ะที่อ้างอิงถึงอ่ะชัดเจนเลยนะครับ ก็คือวัดโบสถ์เคยฟังเพลงไหมตอนเด็กๆอ่ะวัดเอ๋ยวัดโบสถ์จะปลูกข้าวโพดสาลี ตอนนี้ต้องเตรียมทนายเอาไว้สักที ซึ่งเรื่องราวแบบนี้จะมีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านน่ะซึ่งเขาแสดงความรู้สึกเอาไว้ว่า เราคิดว่าเงินค่าแผงที่เราประมูลไปเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยถึงมันจะแพงก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการทำบุญไปทนุทนุบำรุงวัดทนุบำรุงศาสนา ไม่คิดเลยว่าจะเอาไปเล่นบาคาร่าซะงั้น คนเขาแซวกันในโซเชียลว่า หมดตูดเพราะสูตรเณร หรือว่าวัดไร่ขิงเนี่ยมันคือศูนย์กลาง หมุนเครดิตเว็บพนัน บางคนถึงกับบอกว่า นึกว่าเงินบริจาคเนี่ยจะเอาไปซื้อบุญที่ไหนได้แม่งเอ้ยเอาไปซื้อบาปแทนซะงั้น อ่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระนี่ก็ต้องถามคนนี้เลยนะครับอดีตพระมหาแพรรี่ไพวัน ได้ออกมาพูดว่ากรณีแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ของวงการสงฆ์หรอก แต่ว่ามันคือเรื่องเก่าและเรื่องเดิมที่ว่าเอาไปหมกหมกเอาไว้ บอกแล้วไงที่แย่ที่สุดเลยเนี่ยมันไม่มีใครมาตรวจสอบอย่างจริงจัง และที่สำคัญศาสนาเนี่ยไม่เคยมีระบบป้องกันการโกงที่ได้ผล ส่วนอดีตพระสมปองนครชัยสงฆ์ บอกว่า ถ้าอยากเล่นบาคาร่าก็ลาสิกขาก่อนครับ ไม่ใช่แอบเล่นแล้วใช้ผ้าเหลืองเป็นเกราะกำบัง แล้วก็ตามด้วยบอกว่าไอ้เจ้ามือมึงนี่ก็แม่ ไม่ให้แกถูกสัก ครั้งหนึ่งวะล่อแกไปสักแปดร้อยกว่าล้าน และเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้เอง พลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้ว หรือบิ๊กเต่าเนี่ยนะครับนำกำลังเข้าไปตรวจค้นวัดไร่ขิงถึงสี่จุด มีทั้งกุฏิเจ้าอาวาสศาลาวัด และห้องเก็บเอกสาร แต่แม่เสียดายไม่ยอมให้สื่อเข้าไปถ่ายภาพอะไรเก็บเอาไว้ด้วย ซึ่งผลการตรวจค้นน่าตกใจมากครับ มีเอกสารการโอนเงินจำนวนมหาศาล บางแฟ้มเนี่ยระบุชื่อคุณอรัญญวรรณแบบชัดเจน และก็มีการโอนเงินเข้าเว็บพนันด้วยนะครับ ชื่อตรงกันเลยนะครับ ชื่อว่า วาย เอ เอ็ม แปดแปดแปด หรือแยมแปดแปดแปดนั่นแหละครับ ซึ่งระหว่างที่กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นั้น เจ้าคุณแยมก็เดินเข้ามาแสดงตัวตนกับเจ้าหน้าที่ พร้อมประกาศลาสิกขาทันที โดยอ้างว่าเพื่อความโปร่งใสไม่อยากให้วัดวุ่นวาย แต่แหล่งข่าววงใน ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้ไม่ธรรมดา การลาสิกขาแบบนี้ไม่ใช่เพราะอยากจะโปร่งใส แต่เพราะรู้ว่าถ้าโดนจับสึกด้วยข้อหาปาราชิก จะเสียหน้าและก็เสียสมณศักดิ์ซะมากกว่า ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่นะ เพราะว่ามีพระลูกวัดของ อ่าเจ้าคุณแยมเนี่ยเขาบอกว่า อย่างเงี้ยยังไม่ถือว่าเป็นการลาสิกขาจะมาเรียกว่าทิดแยมหรือนายแยมไม่ได้ต้องเรียกเจ้าคุณแยมเหมือนเดิม เพราะว่าท่านน่ะไม่ได้ลาสิกขาแบบสมบูรณ์แบบว่าท่านตั้งใจจะไม่อยากจะลาสิกขา ซึ่งก็เขาก็มีคนไปถามคุณจตุรงค์จงอาสานะบอกว่าเอออันนี้มันต้องมีพยานที่ถ้าได้ยินคำลากล่าวลาสิกขาแบบชัดเจนก่อน ถึงจะจะเรียกว่าลาสิกขาจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปอยู่ในพระเอาพระมาถือแล้วก็ไปมุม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 งำเนี่ยมันมีศาลฎีกาตัดสินแล้วว่าการลาสิกขาแบบเนี้ยอ่าเรียกว่าไม่ได้ถือว่าการลาสิกขาอย่างสมบูรณ์แบบเฮ้ยตายหาแล้ว หรือว่าเขามีเทคนิคทางอ่าเรียกว่า ทางคดีทางอะไรต่างๆเนี่ยเอามาแก้ไขเรื่องนี้ได้แม่มันซับซ้อนเหลือเกินว่ะ ซึ่งเรื่องราวรายได้ของวัดไร่ขิงเนี่ยมันมีอยู่สี่ช่องทางครับ หนึ่งก็คือเงินบริจาคจากมูลนิธิ สองค่าประมูลแผงในงานวัด สามค่าเช่าตลาดนัด สี่รายได้จากวัตถุมงคล ที่มีคนนำมาปลุกเสกแล้วก็มีการให้เช่าด้วยตัววัดเอง ค่าแผงโอ้โหที่ประมูลกันนี่เรียกได้ว่าสูงแบบว่าสูงกันแบบจับต้องแทบจะไม่ได้เลยนะ ก็มีแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่ากะละแม เธอเคยจ่ายไอ้ค่าประมูลแผงเนี่ยถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาทยะ สำหรับแค่ เก้า วัน เก้า คืนเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นงานประจำของวัดไร่ขิงอยู่แล้ว อ่า แต่ว่าเขาสามารถให้ขายเนี่ย ยี่สิบ วัน แต่ว่าวันที่มีคนมาเยอะๆก็ เก้า วัน เก้า คืน เธอยังพูดว่าตอนแรกเนี่ยที่ยอมจ่ายแพงก็คิดว่าเอาเงินไปบูรณะวัด แต่ที่ไหนได้ ดันเอาไปต่อทุนให้กับไอ้โต๊ะบาคาร่าซะงั้น ยัง ยังไม่พอแค่นั้น เจ้าคุณแยมยังแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสขึ้นมาเองอีกถึง สิบสอง ชุด หนึ่งในนั้นก็คือหลานชายอายุแค่ สามสิบเอ็ด ปี แม้ทำเป็นว่าแต่งตั้งกันในนามพวกบริษัทต่างๆนะ ไม่ใช่วัดไม่ใช่พระ ก็เลยกลายเป็นเจ้าคุณอีกคนหนึ่งอายุ สามสิบเอ็ด ปี อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย หรือว่าในโลกเลยก็ได้ มีชาวบ้านคนหนึ่งพูดออกมาด้วยความเจ็บใจทุกปีฉันทำบุญ หยอดตู้เสาไฟหวังได้บุญ สุดท้ายกลายเป็นเติมทุนให้โต๊ะพนันของเจ้าคุณแยม ไม่เคยเลยที่จะคิดว่าต้องกลัวพระเนี่ยมากกว่าผี เออ พอเกิดเรื่องราวแบบเนี้ยนักวินักวิชาการบางท่านบอกว่าอย่างนี้มันต้องเสนอให้เป็นพรบ พระภิกษุที่โปร่งใส เออ น่าจะมีต้องนานแล้วนะ เพื่อบังคับให้วัดเปิดเผยบัญชี เออ แม่งเอาขึ้นเว็บไซต์เลยใช่ป่ะ เออ ดีดีดี สามารถตรวจสอบรายรับรายจ่ายแต่ละเดือนได้ เหมือนกับบริษัทเอกชนทั้งหลาย สุดยอดนะถ้าทำได้แบบเนี้ย แต่ยอมกันหรือเปล่า และอดีตพระอีกคนนึงก็ยังบอกว่า พระในผ้าเหลืองเนี่ยหลายคนเป็นคนดีนะ แต่ก็มีบางรูปอ่ะ ควรใส่ผ้าลายแบบในคุกแทนก่อน ผ้าลายในคุกเหมือนในหนังการ์ตูนฝรั่งไง ซึ่งตอนนี้ในโซเชียลต่างๆเนี่ยได้ตั้งชื่อให้เจ้าคุณแยมแล้วว่าแยมแปดแปดแปด หรือว่าเจ้าคุณแปดแปดแปด หรือบางคนก็เรียกว่าหลวงพี่สายหมุน หรือไม่ก็หลวงพี่เล่นโต๊ะ ซึ่งก็มีอีกอันนึงนะครับ เป็นคอมเมนต์เด็ดเลยครับ ที่คนแชร์กันเยอะมาก เขาบอกว่าบาคาร่าไม่ผิด แต่พระที่เล่นบาคาร่าเนี่ยผิดแน่นอน อีกคนที่แสบสุดนะครับ เขาบอกว่าเจ้าคุณแยมสึกไปแล้ว แต่ศรัทธาของประชาชนเนี่ยลาสิกขาไปก่อนล่วงหน้าเป็นปีๆแล้วครับ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทอาจจะดูเป็นแค่ตัวเลขในเอกสาร แต่มันคือเงินบริจาคทั้งหมดของประชาชน ที่ตั้งใจทำบุญสร้างกุศล บางคนนี่นะ เรียกว่าเอาเงินที่เป็นเงินเก็บบั้นปลายของชีวิตเนี่ย เอามาทำบุญเพราะว่าอยากจะได้บุญ อันนี้คือจิตใจที่อยากชอบทำบุญของคนไทย สิ่งที่ถูกยักยอกไปนี่ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่มันคือศรัทธาและความเชื่อในศาสนาพุทธ ที่ถูกคนไม่ดีแบบนี้ลบเลือนทีละนิดทีละนิด เหมือนบาคาร่าสูตรแทงทบ ที่แทงเท่าไหร่ก็หมด คำถามที่ทุกคนสงสัยแล้วก็ อยากจะถามจริงๆ ทำไมพระถือเงินสดได้วะ ทำไมบัญชีวัดถึงไม่มีใครตรวจสอบได้อย่างต่อเนื่องและก็จริงจัง และทำไมการแต่งตั้งเจ้าอาวาสผู้ช่วยอาวาสมันถึงไม่มีกรรมการกลาง ซึ่งบางคนถามแรงกว่านั้นอีกครับ โอ้โห ถ้าพระโกงวัดได้ขนาดนี้ แล้วเรื่องอื่นๆเนี่ยทำไมมันจะโกงไม่ได้ เราจะต้องรอให้วัดไหนพังเป็นแถบๆแบบนี้อีก ถึงจะหันมาล้างบางระบบที่มันเปิดช่องให้โกงกันได้ง่ายๆแบบนี้ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่แค่ล่าคนที่ทำผิด มันจะต้องเปลี่ยนระบบพรบ ทั้งวัดและก็ทั้งองค์กรสงฆ์ทั้งหลายแหล่ ต้องมีเครื่องมือกำกับและก็ตรวจสอบ ไม่ใช่ปล่อยให้พระเนี่ยมีเงินส่วนตัวได้เป็นร้อยร้อยล้าน โดยไม่มีการตรวจสอบบัญชีใดๆเลย จริงๆแล้วมันจะต้องโอ้โห เอากรรมาธิการชุดของพรรคประชาชนมาตรวจวัดนี่ด้วยได้ไหมวะ พระนี่ก็ควรที่จะละจะละกิเลสนะ แม่ อันนี้เรียกว่ามาสะสมเว็บพนันด้วย ถ้าวัดเนี่ยคือที่ฝึกสติ แต่กลับมีพระที่ขาดทุนเพราะขาดสติ สังคมควรเรียกร้องให้พระแบบนี้เป็นแค่ผู้ปฏิบัติธรรมก็พอ ไม่ใช่ให้มาเป็นนักเล่นเศรษฐกิจเงา พอมีข่าวว่าพระโกงก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ย ไม่จริงไม่ใช่ อย่าไปเหมารวมพระทั้งหมด ซึ่งมันก็ถูกอะครับ แต่การไม่เหมารวมมันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องเงียบไม่ต้องพูดถึงอะไรเลย ศาสนาไม่เคยพังเพราะคนไม่ไปวัดนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยมาพังเพราะว่าคนในวัดเนี่ยทำให้วัดกลายเป็นคาสิโน entertainment complex ก็มา สุดท้ายเนี่ยขอสรุปเลยว่า ถ้าศรัทธาจะยังอยู่ก็ต้องอยู่ภายใต้แสงสว่างของความจริง ไม่ใช่ไปหลบอยู่ในมุมมืดของเอ่อ บาคาร่าออนไลน์ นี่คือสรุปเรื่องราวคร่าวๆนะครับ ของแยมแปดแปดแปดนะครับผม และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอสลัดเน่าเล่าข่าว ได้เลยนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์อะไรกันต่างๆได้ในนี้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์บ่ายสามโมง แล้วก็มีการไลฟ์สด แล้วก็มาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ข่าวสารต่างๆของบ้านเมืองเรา เพื่อพัฒนาสู่การที่ว่ามีประชาชนแสดงความคิดเห็นตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมให้เป็นไปอย่างโปร่งใสนะครับผม คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า